สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DCA 4 หุ้นใหญ่สหรัฐ ประจำสัปดาห์ที่ 6 วันนี้เรามาอัปเดตพอร์ตกันเหมือนเดิมครับ ตอนนี้มูลค่าพอร์ตอยู่ที่ 49.88 ดอลลาร์ ปรับขึ้นเล็กน้อยประมาณบวก 1.1%แม้จะไม่ใช่ตัวเลขที่หวือหวา แต่สำคัญคือ มันคือผลลัพธ์ของการลงทุนสม่ำเสมออย่างมีวินัย มาดูหุ้นทั้ง 4 ตัวที่เราสะสมอยู่กันครับ GOOGU ตอนนี้บวกแรงที่สุดที่บวก 10.75% AMZN ตามมาด้วยบวก 2.58%ส่วน MSFT ติดลบเล็กน้อย และ Meta ย่อลงพอสมควรที่ประมาณลบ 10.65%ภาพรวมคือมีทั้งบวกทั้งลบ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติมากสำหรับพอร์ตที่เพิ่งเริ่มต้นแบบนี้ครับ เพราะเป้าหมายของเราคือ DCA ระยะยาว ไม่ใช่เก็งกำไรระยะสั้น และสัปดาห์นี้ผมมีเงินเหลือในพอร์ตเพิ่มมาอีก 2 ดอลลาร์ เลยเลือกเอาไปซื้อเพิ่มใน 2 ตัวที่กำลังย่อก็คือ Meta และ MSFT นี่คือหลักการที่ผมใช้ตลอดเวลา เมื่อหุ้นพื้นฐานดี ย่อลง ผมจะถือเป็นโอกาสในการเฉลี่ยต้นทุนให้ต่ำลง ไม่ใช่โอกาสในการกลัวและหยุดลงทุน เพราะสุดท้ายแล้ว สิ่งที่กำหนดผลตอบแทนไม่ใช่ราคาในแต่ละวัน แต่คือความสม่ำเสมอที่เรายืนระยะได้ยาวแค่ไหน plus plus ข้อคิดส่งท้าย การลงทุนก็เหมือนการดูแลต้นไม้ ไม่ได้โตภายในคืนเดียว แต่โตจากการรดน้ำทีละนิด ทุกวันไม่ขาด ถ้าเราทำแบบเดียวกันกับเรื่องเงิน ผลลัพธ์ก็จะค่อยๆ เติบโตขึ้นเช่นกันครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า กับการเดินทาง DCA ให้พอร์ตโตไปเรื่อยๆ แบบมั่นคง ขอบคุณที่ติดตามครับ plus plus.